ของคุณคุณก็เชิญครับ
ผมมีข้อเสนอ
ว่า
ถ้าพอผมออกจากไฟผู้ชายทุกคนของคุณก็ควรออกจากไฟด้วย
ไม่ออกครับ
ก็นี่ไงแล้วผมจะปล่อยให้ผู้หญิงเพราะผมโดนได้ยังไง เท่านี้
ไม่แล้วผู้หญิงเราไม่ไม่หยุดหยุดหยุดฟังเราหยุด คือผู้หญิงของคุณอะมีกี่คน
อ้าวคุณก็ต่อรองมาสิมีปากก็ต่อรองสิ
อ้าวก็ได้ดิอย่างนี้ก็ได้ดิ
เออ ผมห้ามคุณต่อรองที่ไหนเล่าคุณมีกี่คนล่ะ คุณมีใครบ้างล่ะคุณอยากได้กี่คนล่ะคุณก็พูดมาสิ
อ่าผู้หญิงสี่คนได้ครับ
ก็แค่นี้เอง
แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
ผมถึงได้เรียกบัตรเชิญไง
เลือกได้ไหมอ่ะเลือกได้ไหมอ่ะ
ผมขอวันที่แปด
ไม่มีพนัดไฟได้ไหมอ่ะ
ไม่มีนัดไฟแต่ผมขอวันยี่วันที่แปดนะล่ายี่สี่แล้วแต่คุณเลย
สี่คนนี่คือลาดยี่สิบสี่ได้ไหม
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มายิงในบ้านฟ้า
มันไกลไปหรือเปล่าวันที่แปดคุณ
วันที่แปดครับ ทุกคนย่อมมีธุระของตัวเองครับ
วันที่ ทุกคนมันก็มีจริงคุณ
เหมือนที่คุณกำลังที่จะนัดบัตรเชิญนะฮะ กำหนดเวลาของคุณอ่ะผมบอกเลยนะงี่เง่ามากนะเรื่องเวลาบัตรเชิญไม่มีนะ
และและและเงี้ยแล้วถ้าสมมติอ่ะคุณเสนอมาอย่างนี้แล้วสมมติว่า
วันที่แปดครับ
คุณข้อเสนอคุณมาแบบนี้แล้วอ่ะแล้วสมมติว่าเรา ชนะคุณคุณให้อะไรเราอ่ะ
เงินสามล้านครับ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แค่นั้นนะ
แค่นี้หรอ
อืม
ทำไมให้น้อยจัง
ผมให้แค่นี้ผมมีแค่นี้
แต่อยากได้ผ้าพันแผลด้วยอ่ะ
ผ้าพันแผลร้อยหนึ่ง
ขอสองร้อยได้ไหม
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยละกัน
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยมันให้น้อยจังอะ
หรือหรือคุณเอาร้อยหนึ่ง คุณเลือกว่าจะเอาร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง เงินสามล้าน
ไม่อ่ะเราอยากได้สองร้อยอ่ะ
สองร้อยเงินสองล้าน
เงินสามล้านผ้าพันแผลสองร้อย
ครึ่งทางครับ ร้อยห้าสิบครับเงินสามล้าน ตกลงกันตรงกลางครับ
ถ้างั้นก็มีปัญหา
โอเค ตามที่ตกลงนะฮะ
ได้ครับ
ตามนี้ คุณจะเลือกไหม สี่คนครับ ของคุณมีใครฮะสี่คน
เรา เราบอกไม่ได้ดิสี่คนมีใคร
ชบาข้าวต้ม เนล่านามิ ครบยัง น่าจะครบแล้วนะ <laughs> งั้นสี่คนของผมก็คงบอกไม่ได้นะครับ ตามนี้นะ <laughs>